คนที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรไม่ควรดื่มชามัทฉะ
ผู้หญิงตั้งครรภ์นะคุณแม่ตั้งครรภ์กับคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะเรากินมัทฉะได้แต่จะต้องจำกัดปริมาณนะคะ เนื่องจากว่าตัวคาเฟอีนเองเนี่ยมันสามารถแพร่ผ่านรก แล้วก็แพร่ผ่านน้ำนมเนี่ยเข้าสู่ลูกได้ ก็อาจจะต้องจำกัดปริมาณนะคะ ไม่เกินวันละ1ถ้วยเล็ก
บางครั้งผลเสียอาจจะไม่ได้เกิดจากมัทฉะโดยตรง
จริงๆค่ะเมนูมัทฉะค่ะ ถ้าเวลาเรากินสิ่งที่อยากให้คำนึงถึงเล็กน้อยหนึ่งเลยก็คือของหวานนะคะ บางทีเราอาจจะกินคู่กัน หรือด้วยความที่บางร้านอาจจะมีการเติมน้ำเชื่อมค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามัทฉะเข้มข้นมันจะมีความขม จะทำให้เราได้ผลเสียมากกว่าผลดี รวมถึงนมนะคะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะใช้นมที่ค่อนข้างที่จะเป็น high fat เพื่อความมันแล้วก็ความอร่อยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงในคนที่ต้องการควบคุมเรื่องของคอเลสเตอรอลในเลือด
อาจารย์ยังมีคำแนะนำในการบริโภคเมนูมัทฉะ
ถ้าในคนที่มีโรคประจำตัว แนะนำว่าถ้าอยากกินกินได้นะคะ ในปริมาณแค่แก้วเดียว มากกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาแพทย์หรือว่านักกำหนดอาหารเพิ่มเติม